สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมได้แก่เมถุนตุลแล้วก็กุมภ์เป็นราศีหรือว่าลัคนาก็ได้นะ เช็คได้ว่าเราอยู่ในชาวธาตุลมหรือเปล่านะคะ โดยที่ดูตรงคอมเมนต์ที่ตรึงไว้บนสุดนะนะคะ ตรงด้านล่างหรือว่าตรงรายละเอียดวิดีโอก็ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการอ่านแบบรวบรวมพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีตรงกับบางท่านหรือว่าตรงบางส่วนนะคะเอ่อถ้าเกิดใครอยากจะดูเฉพาะเจาะจงของเราสามารถที่จะดูดวงส่วนตัวกันได้นะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะคะ ในเรื่องของความรักแล้วก็สิ่งที่อยู่ภายในจิตใจด้วยนะ ในเรื่องราวของคลิปนะคะ คลิปนี้นะ โดยที่เราจะแบ่งตามธาตุนะคะ ใครอยู่ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินก็สามารถดูคลิปที่ ที่มาพร้อมๆกันนี้ได้นะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าเราลัคนาไหนเช็คได้นะคะ โอ้กระเด้งออกมาเลย helpful people peaceful peaceful resolution no พลังที่อยู่ใต้ไพ่นะคะ there is something better โอ้จะมีสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เจอเจอเรื่องราวนะคะ โดนเซโนมา ไม่เข้าใจกันมีอะไรบางอย่างที่ เอ้ย จะใช่คนนี้จริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ดีขึ้นตามมานะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นว่าใช่คนนี้ไหมนะคะ แต่ว่าก็จะมีสิ่งดีๆตามมานั่นเองนะคะอาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือคนนี้เขาจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่ทำให้กลับมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้เราเนี่ยมองในทางที่มันสงบนะคะ ทั้งในด้านจิตใจของเรา แล้วก็การกระทำที่ทำร่วมกันน่ะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะ ไม่แน่ใจว่าเขาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาไปนะคะ ถ้าเกิดเขาอยากจะไปเนาะปล่อยนะคะ ไม่ต้องรั้งไม่ต้องยั้งอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าใช่เดี๋ยวเขากลับมาเองนะนะคะ ดูได้ทุกเพศนะคะ ไม่มีแบ่งนะว่าเป็นเพศไหนนะคะ Romantic feelings your feelings are real นะคะ and worth exploring Release your ex นะคะ The time has come to clear your energy อืม และ deception นะคะ someone is wearing a false self mask in this relationship พลังที่อยู่ใต้ไพ่นะจ๊ะ soulmate yes this is your soulmate ใครนะคะที่มีความรู้สึกว่า เอ้ย เราโดนหลอกอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าที่ผ่านมาเดี๋ยวจับโป๊ะได้นะว่า เอ้ย เขาไม่ได้พูดความจริงนะคะ หรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่ หรือว่าบางอย่างเนี่ยบอกว่าชอบเรารักเรานะคะ บางคนมีอาการแบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่นะคะ เพียงแค่ต้องการให้เราเข้าไปในชีวิตของเขา ในยามที่แบบเหมือนกับไม่มีใครอะหรือทะเลาะกับคนอื่นมาหรือเลิกกับคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเมื่อถึงเวลาเนี่ยที่ผ่านมาช่วงใกล้ๆเนี้ยอาจจะมีความจริงปรากฏนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยู่กับคนที่เขากำลังหลอกหรือว่าแบบเหมือนกับปิดบังอะไรเราอยู่เนี่ยนะคะในช่วงเนี้ยนะคะเราจะได้รู้นะอันใกล้นี้นะคะว่าเอ้ยเฮ้ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบนี้นะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็เป็นข้อดีนะบางครั้งเรารู้สึกเสียใจนะคะว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมารู้แบบนี้ทำไมคือแบบเขาต้องปิดบังด้วยคือเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแต่เพียงแต่เราไม่รู้นะคะเมื่อเราได้รู้ความจริงอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะต้องตัดสินใจไงแล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะคะ บางคนเนี่ยนะคะช่วยเหลือผู้คนมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทางความรักนะคะให้คำปรึกษากับคนรอบๆข้างหรือว่าให้กำลังใจเขานะคะมันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยพอเวลาเกิดปัญหากับเราเนี่ยเราเลยรู้ว่าเราควรจะต้องจัดการยังไงนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วนะคะการที่หาข้อตกลงที่สงบกันทั้งคู่อ่ะหรือว่าหาจุดตรงกลางหรือแม้กระทั่งจุดที่ทั้งสองคนพึงพอใจอ่ะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะมีโรแมนติกนะคะมีความโรแมนติกเข้าไปอย่าลืมนะคะที่จะเติมความโรแมนติกเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดใครยังมี energy อ่ะในเรื่องราวของคนเก่าๆอยู่อ่ะนะคะบางครั้งเนี่ยเขาไปนานแล้วอ่ะนะคะแต่ว่าเฮ้ยเรายังคิดถึงอยู่เลยคิดถึงได้นะคะไม่ได้แบบผิดประการใดนะคะคิดถึงได้แต่ถ้าคิดถึงแล้วทำให้เราเนี่ยแบบอยู่กับที่ไม่ไปต่อเนี่ยอันนี้เราต้องพิจารณาเนอะว่าเฮ้ยทำยังไงดีเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไพ่ออกมาอย่างเงี้ยคือไพ่บอกว่าอยากจะให้เรา release คือปล่อยออกไปนะคะพลังเก่าๆหรือว่าแม้กระทั่งความเสียใจเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นก็ตามนะคะเออหรือแม้กระทั่งหรือแม้กระทั่งบางคนอ่ะเคยมีความสุขร่วมกันนะแต่พอเราไปรู้ความจริงเข้าเราเสียดายอ่ะนะคะว่าเฮ้ยจริงๆเราก็มีความสุขแต่เราอย่าลืมนะว่า สิ่งตอนที่มีความสุขเขายังมีอะไรปิดบังเราอยู่นะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวขอขยับไพ่นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูทาโร่กันบ้างนะว่าจะว่าอย่างไร นะคะ อืมอย่างนี้แล้วกันเนาะ อย่างนี้แล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็มีหลายๆคนน่ะถามถึงเนาะเพราะว่า เพราะว่าก็หายไปอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะ โอเคจ้ะเรามาดูกันต่อ เรามาดูอดีตกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะของแต่ละคนของชาวธาตุลมเนี่ยนะคะเมถุนตุลแล้วก็กุม ถ้าเกิดใครสงสัยว่าเอ๊ะใช้ลัคนาดีหรือว่าราศีดีนะเรามีคลิปที่อธิบายตรงนี้นะคะสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะ โอเค The Chariot Three of Swords Four of Swords The Sun อ่าสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อ่าเดี๋ยวพี่ฟ้าขอขยับนิดนึงนะ เพราะว่า เช็คกล้องนิดนึง อ่าโอเค แต่มันก็จะมีแสงเข้ามานิดหน่อยนะคะอ่ะสำหรับหลายๆคนเนี่ยดูสิมีธาตุลมมานะคะ มี สาม มี สี่ นะ Three of Swords Four of Swords นะคะ บางคนมีความเสียใจในอดีตนะกับคนคนนี้แล้วก็พักกันไปชั่วคราวนะคะ หยุดกันไปนะคะ ถ้าใครทะเลาะกันเนี่ยนะคะ ก็มีการพักรบนิดนึงนะคะคือเหนื่อยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเวลาที่เราจะแบบเหมือนกับใช้เวลากับตัวเองนะคะ เหนื่อยนะก็พักหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าต้องเห็นว่าเนี่ย The Sun เนี่ยมันอยู่ใต้สำรับอยู่นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าจะมีสิ่งที่ สดใสเนี่ยรอเราอยู่นะคะ ขอเพียงแต่ว่าเนี่ย Chariot เนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันจะมีอุปสรรคอะความเสียใจเกิดขึ้นในระหว่างทางอะนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะแบบเจอเจอนะคะ ความสำเร็จความสุขในเรื่องของความรักได้ในอนาคตนะคะ ขอเพียงแต่ว่าขอให้เราผ่านในช่วงที่เราเสียใจหรือว่าทุกข์ใจนะคะ หรือว่าสับสนเนี่ยไปก่อน บางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปเกี่ยวกับชาวธาตุลมด้วยกันก็ได้นะคะ หรือว่าชาวราศีสิงห์ท่านที่อยู่ในลัคนาราศีสิงห์หรือว่า ราศีสิงห์นะคะหรือแม้กระทั่งราศีกรกฎหรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของเด็กเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะมีลูกติดหรือเรามีลูกติดนะคะ หรือว่ามีหลานมีอะไรที่คอยเชื่อมโยงความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยพยายามที่จะคือไม่ได้พยายามสิคือคือเป็นเป็นอะไรที่สดใสอะคือมีความเป็นเด็กชายในตัวอะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะมันคือสิ่งที่เขากำหนดมาด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งนะ Eight of Cups ค่ะ Wow The World The Magician นะคะโอ้เป็นไพ่ Major Arcana นะคะสี่ใบแล้วนะ พลังที่อยู่ข้างใต้ Judgment อืม เป็น Major Arcana อีกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะสำหรับอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะสำหรับชาวธาตุลมนะคะเออบางคนเนี่ยมีการจบความสัมพันธ์ที่แบบเสียใจนะคะไปในอดีตหรือว่าในช่วงเวลานี้นะรู้สึกพยายามทำใจอยู่นะคะอาจจะเป็นตัวเราที่เดินออกจากความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าเป็นตัวเขาก็ได้ หรือว่าห่างไกลกันจู่ๆก็ห่างไกลกัน distant relationship แล้วก็แบบรู้สึกเหงาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้นั่นก็คือว่าเราพยายามที่จะมาควบคุมสถานการณ์คำว่าพยายามควบคุมสถานการณ์หมายถึงอะไร สิ่งที่เราพอจะทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอะพยายามคิดว่าเฮ้ยเราก็มีโอกาสนะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะเออต่างภาษาต่างศาสนาอะไรแบบนี้คือมีความแตกต่างอะหรือเขาเนี่ยคือแบบเคยอยู่เมืองนอกจู่ๆก็มาอยู่เมืองไทยแล้วเราได้เจอเจออย่างเงี้ยนะคะ หรือเขาไปเติบโตเมืองนอกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนเป็น energy เก่าๆที่ยังค้างคาอยู่นะคะเนี่ย this time คือคือเพราะฉะนั้นเราเนี่ยยังเห็น energy เก่าๆที่เรายังรู้สึก ค้างอยู่อะนะคะในความรู้สึกของเรานะคะแล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์ตรงนั้นนะคะจากคนที่เคยจากลาไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะเออเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ในช่วงจังหวะเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราเองอาจจะต้องเฮ้ยคิดที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาด้วยนะเออเป็นลักษณะที่คนเก่งนะคะหรือว่าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็ได้นะคะเพศไหนก็ได้นะคะเออนะไม่จำกัดนะคะเนี่ยมี energy เก่าๆที่ยังคงเหลืออยู่แต่ว่าต้องบอกว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดว่าเรายังมีความหวังนะคะในเรื่องราวความรักในอนาคตที่เราอยากจะให้มีความสุขเนี่ยมันมีโอกาสนะคะที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะหลายๆคนที่ดูเนี่ยต้องบอกว่าเราช่วยเหลือคนอื่นมากนะคะแต่ว่าบางครั้งพอเราแบบว่าเจอเจอปัญหาเนี่ยอย่าลืมนะที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะคือ เฮ้ยเรามาวิเคราะห์ปัญหาว่าถ้าเกิดมองว่าเราเป็นคนอื่นแล้วเราจะปลอบใจตัวเราเองอย่างไรนะคะหรือให้เราจะพูดยังไงกับตัวเราเองอะไรแบบนี้นะคะเออมันเป็นวิธีที่โอเคนะถ้าเกิดใครมีแฟนแล้วนะคะเออตกลงกันแล้วว่าเอ้ยเราเป็นแฟนกันนะคะก็เป็นช่วงจังหวะที่ทดสอบจิตใจกันพอสมควรนะบางคนอาจจะมี energy เก่าๆเข้ามาทำเป็นบททดสอบแบบว่าเฮ้ยจะกลับไปไหมอ่ะหรือว่าเราจะแบบยังยังสามารถรักกันผ่านพ้นกันไปในอุปสรรคนี้ได้อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าบางคนคบกันแต่ว่ายังมีอีกคนนึงยังรู้สึกถึงคนเก่าๆอยู่อะไรแบบนี้คือเราไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะคะในการที่จะทำให้ energy นั้นอะเลือนหายไปอะไรแบบนี้นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ขอให้ตกลงกันแบบสงบนะคะเอออย่าทะเลาะกันแบบเยอะมากนะใครที่มีคนคุยอยู่นะคะก็มีโอกาสที่เขาเป็นต่างชาตินะคะหรือว่าเป็นคนเก่งอย่างที่บอกไปนะแล้วก็เสียเสียใจนะคะคือเสียใจรู้สึกสูญเสียในเรื่องราวของความรักมาก่อนเพราะฉะนั้นต้องให้เวลานะคะในการที่จะค่อยๆแบบดีขึ้นนะ Four of Cups ค่ะ King of Cups อ้าวน้ำมาแล้วนะคะ Page of Swords อ่ะขอดูเช็คนิดนึงว่าเป็นอย่างไรอ่ะโอเคเห็นนะคะโอ้ยข้างใต้ Eight of Cups คุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นไหมคะนี่ Eight of Cups เหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำมาก่อนด้วยนะคะชาวธาตุน้ำได้แก่กรกฎมีนแล้วก็พิจิกเป็นราศีหรือลัคนาก็ได้นะคะบางคนเหมือนกับว่ามีการทะเลาะกันไม่พึงพอใจอะไรบางอย่างเขาไม่พอใจเราบางอย่างน้อยใจอะไรบางอย่างหรือเราน้อยใจเขาไม่พอใจอะไรบางอย่างนะคะบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้กับคนที่อายุมากกว่าเยอะๆนะคะแต่ว่าเป็นคนจิตใจดีก็ได้นะคะหรือเราก็คือไม่ใช่คนเดียวนะคะดูแล้วอาจจะมีแบบคนที่เด็กกว่าแล้วเป็นชาวธาตุลมอ่ะด้วยกันเองก็ได้หรือตัวเราอ่ะเนี่ยไปเกี่ยวข้องนะคะกับคนที่มีความเป็นเด็กมากๆนะบางคนอาจจะเจอเจอกันนะคะในโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะคะสื่อสารแบบว่าทางทางแอปผ่านทางแอปพลิเคชันหรืออะไรก็ตามอะไรแบบนี้มีการส่องเฟซส่อง ไอ จี นะคะ อยู่นะ อืม จะมีสถานการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่ในอนาคตด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะ เอ่อ พี่ฟ้าก็คิดว่าเนี่ย The Sun เนี่ยเกิดขึ้นแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย energy ความสดใสเนี่ยมันรอเราอยู่ถึงแม้ว่า ในช่วงจังหวะอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการเดินทางหรือว่ามีคนเก่าๆที่ ยังมี <laughs> energy กลับเข้ามาอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรเนี่ยมันก็โอเคเนาะนะคะ อืม ตอนนี้เราเห็นไพ่ Major Arcana อยู่ก็คือ The Sun The Chariot Judgment The World แล้วก็ Magician นะคะ คือ สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะว่าเขามีเหตุผลที่จะเกิดขึ้นเนาะ บางครั้งเราเสียใจนะคะ เรามีอุปสรรคต่างๆ เพื่อที่จะให้จบแล้วก็เริ่มใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเดิม แต่ว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ หรือเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ ที่เป็นคนเก่งเข้ามาในชีวิตของเรา หรือถ้าเกิดว่าใครมีแฟนแล้วเนี่ย อาจจะต้องคิดนิดนึงว่า เฮ้ย เราควรจะต้องพูดอะไรหรือทำอะไรที่ไม่ให้เกิดการทะเลาะกัน คือจะต้องมีการเรียนรู้อะนะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะช่วงอันใกล้ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เออ เราจะต้องจับให้ได้อะว่าเฮ้ยเราควรทำอย่างไรนะคะ ที่จะทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีความสุขพึงพอใจ ใครที่มีคนคุยนะคะ ก็ยังจะมีโอกาสที่มีคนเข้ามาคุยอีกนะคะ บางทีเราอาจจะเหนื่อยด้วยซ้ำนะคะ ว่าแบบเฮ้ยคุยเยอะแต่ตกลงคนไหนเป็นคนที่ใช่กันแน่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามขอให้เรามีความหวังนะคะเนี่ย soulmate เนี่ยเป็น energy นะคะ แล้วก็ The Sun เนี่ยดูสิกำลังรอเราอยู่นะคะ เออนะ แล้วก็มันจะมีสิ่งต่างๆที่มันกำลังจะดีขึ้นด้วยนะคะ There is something better เพราะฉะนั้นอย่าหมดความหวังเท่านั้นเองนะคะ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพื่อที่ให้เราเข้าใกล้กับคนที่ใช่มากขึ้นเนาะนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราทำไม่ว่าจะช่วยเหลือคนอื่นหรือให้กำลังใจคนอื่นน่ะ มันมีผลกับเราด้วยนะคะ คือผลดีอะว่างั้นเถอะนะคะ คนรอบข้างก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาเราเช่นเดียวกันน่ะ ในสิ่งที่เราได้ทำกับเขาไปนะคะ โอเคนะ นี่ก็คือเป็นภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันค่ะ ต่อมาสำหรับคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ที่เป็นรูปหัวใจเนี้ยนะคะ ขอทั้งหมด สาม ใบนะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ไพ่ที่ร่วงลงมาคือเป็น message นะคะ เป็นข้อความนะที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ ขออีกหนึ่งใบ โอเค โห สีน้ำเงินทั้งนั้นเลย แล้วชาวธาตุลมก็สีน้ำเงินนะ น้ำเงินม่วงๆอะไรแบบนี้นะคะ อ่ามาดูกัน Beware of what you are projecting, for the qualities you admire in one another are qualities you both possess. Equally so, the qualities you don't like are also your own reflection. เอ่อให้ระวังนะคะในสิ่งที่เรา projecting ออกไปคือสิ่งที่เราทำนะคะ หรือว่าคำพูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่การแสดงออกทางร่างกายของเราคือมันมีผลน่ะนะคะ ต่อ ต่อสิ่งที่คนอื่นจะคิดต่อคุณภาพของชีวิตอะไรแบบนี้นั่นหมายความว่าคืออะไรก็ตามอะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเฮ้ย เราทำแล้วเราไม่ชอบตัวเราเองอะก็พยายามหลีกเลี่ยงพฤติกรรมคำพูดนั้นออกไปนะคะให้เราทำอะไรก็ตามแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบภูมิใจอะในแบบที่เราเป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะอืม ต่อมา Sacred Union นะคะ Honor and treasure your relationship for it's truly sacred คือบางครั้งเนี่ยเรามีความสัมพันธ์เนาะแต่เราไม่ได้เห็นคุณค่าในเรื่องของความรักเท่าไหร่คือชินอะบางทีไม่ได้ไม่เห็นหรอกแต่ว่าชินอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่เราแบบเฮ้ยเราต้องใส่ใจนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะนะคะเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอะมันก็เป็นแบบ สิ่งพิเศษอะที่เกิดขึ้นมานะคะความสัมพันธ์มีค่านะคะไม่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะไปต่อได้ถึงขนาดไหนก็ตามนะคะมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะจบลงหรือมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะอยู่ต่อไปมันจะเป็นในลักษณะรูปแบบไหนก็ตามมันคือสิ่งที่มีค่านะคะแล้วก็ให้ประสบการณ์กับชีวิตของเรามากๆเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญแล้วก็ให้คุณค่าสิ่งเหล่านั้นนะคะกับความรักความสัมพันธ์นะเนาะ Let there be closeness between you but always give each other space นะคะ Love never claims it simply allows and gives นะคะบางครั้งอะ ในเรื่องของความรักอะเราคุยเราพูดเราอยากจะเจอบ่อยๆอยากจะคุยทั้งวันนะคะอาจจะไม่ทั้งวันนะอาจจะคุยบ่อยๆอะไรแบบนี้เอาไว้พอหายไปสองสามชั่วโมงทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้นะคะคือ บางครั้งเราต้องให้ space ซึ่งกันและกันด้วยนะคะเออนะคือให้เขาไปมีชีวิตของเขาเรามีชีวิตของเราแต่ว่าเราก็จะมีชีวิตที่ใช้ร่วมกันนะคะใครที่มีแฟนแล้วหรือว่าคนที่คุยก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามให้ space นะคะมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชอบใครก็ตามนะคะบางทีเราเราทำให้เขารู้ใช่ป่ะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้อง อย่าไปแบบ คือติดตามมากอะนะคะหรือว่าแบบไปจี้เขามากไปแบบว่าเอ้ยตลอดเวลาแบบชอบต้องชอบฉันนะหรืออะไรแบบเนี้ยคือให้คิดประมาณว่าเฮ้ยถ้าเขาชอบเราเดี๋ยวเขาก็ชอบเราเองคือให้ space ให้ให้เขาไปคิดนะคะแล้วก็ให้ให้ที่ว่างอะกับเขาด้วยอะไรแบบนี้นะคะคือบางครั้งพอติดเกินไปหรือว่าแบบใกล้มากจนเกินไปทำให้แบบแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีชีวิตของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเฮ้ยให้แต่ละคนมีชีวิตของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มีชีวิตร่วมกันนะคะก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะเพราะว่าความรักอะมันคือการที่ให้อะแล้วก็การอนุญาตที่ให้มันเกิดในสิ่งที่ควรจะเป็นอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ซึ่งกันและกันด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะของชาวธาตุลมนะคะในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะฝากฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะยังไงคอมเมนต์กันด้วยนะว่าคิดถึงคลิปแบบ element แบบธาตุอะไรแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็ spiritual สิ่งที่อยู่ภายในจิตใจไหมอะไรแบบนี้นะคะก็จะได้แบบเป็นกำลังใจให้แบบทำต่อไปเรื่อยๆเนาะขอบคุณมากจริงๆนะคะที่ติดตามกันขอให้มีความสุขมากๆนะคะชาวธาตุลมตลอดทั้งสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะคะแล้วไว้เจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ